สวัสดีครับ นิคมออนทัวร์นะครับ มื้อนี้วันที่ 9 ครับ พฤศจิกา 68 ครับ เบิ่งหมอกครับนี่ หลังจากฝนมาประมาณมื้อสองมื้อครับผม พายุเนาะ หมอกงามแฮงครับนี่ ก็อยากให้เห็นถึงบรรยากาศการเดินทางเช้านี้นะครับเนาะ ของนิคมออนทัวร์นะครับ เบิ่งที่กับซ้ายมืองามแฮงนะครับ ถนน 2076 ทางไปอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ ตอนนี้ครับ ข้างหลังเฮาคือมาจากสี่แยกส้มป่อยนะครับเนาะ เช้านี้ก็บรรยากาศดีๆนะครับ เอามาส่งกันนะครับเนาะ ส่งบรรยากาศ บ่เห็นท้องฟ้าเปิดมาหลายมื้อเพิ่นว่านะครับเนาะ แต่ว่าทางข้างนี่งามกว่านี้นะครับปู้น หมอกเต็มเลย แต่ว่าผมเดินทางอยู่เนาะ ติดกล้องหน้ารถก็เลยบ่สะดวกนะครับ มันไกลนำนะครับเนาะ ก็เลยได้เห็นประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เขตโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับนี่ ป้ายผ่านเขตอุทุมพรโพธิ์ศรีครับ แต่ว่าทางข้างนี่งามแฮงนะครับ การเดินทางเช้านี้นะครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับ แต่ว่าข้าวกะหมอก หมอกข้าวล่มหลายนะครับ ช่วงพายุมานะครับ โอ้ อยากได้กล้องดีๆ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเด้ครับ มันบ่ถึง <laughs> กล้องมันบ่ถึงนะครับเนาะ แต่ว่าความนวลของหมอกมันงามนะครับเนาะ ในช่วงบ้านหนองแปน บางคน FC เพิ่นขอมาแหน่ ถ่ายบ้านหนองแปนมาให้เบิ่งแหน่ ถ่ายให้แล้วเด้อครับ อาจสิบ่ได้พ้อกัน <laughs> บางเทื่อไถมาเจออาจสิได้เห็นอยู่ดอกว่าผมถ่ายให้เบิ่งอยู่นะครับนี่ ช่วงบ้านสายตาคลอง บ้านหนองแปน บ้านโชคอุดมนะครับเนาะ หม่องนี้เนาะ นะครับ การเดินทางระยะประมาณโลกว่าๆแหละครับตอนนี้ โอ้ เพิ่นมีหมูปิ้งตัวยามเช้านี่ นี่โรงเรียนบ้านหนองแปนครับ บรรยากาศยามเช้าๆวันนี้เอามาฝากกันช่วง 6 โมง 10 นาทีครับตอนนี้ ข้างหน้าเฮาคือแยกบ้านโศกหินนะครับ งามตัวหลัก แต่ว่านั่นแหละครับ อย่างที่บอกนะครับ อุปกรณ์เฮาแนมด้วยตาเปล่างามกว่านะครับ นกเอี้ยงออกหากินยามเช้าหลายๆนะครับ พู้น สวยงามขนาดเลยครับ กล้องมันหมอกครับ ขออภัย นี่ ห่างไปประมาณ 400-500 เมตรแหละครับ เหลียวเห็นนะ มันห่างออกไปเรื่อยเนาะ แต่ว่าช่วงประมาณตี 5 นะ มื้อนี้ผมตื่นแต่เช้าแน่ ผู้เห็นงามแฮงครับ มันชื่นเบิดเลย ในสังกะสีมันย่อยปกแป๊กปกแป๊กนะครับเนาะ ความชื้นของหมอกนะมันหยดลงคือน้ำนะครับ คือฝนรินนี่นะครับ หมอกหลายอีหลีมื้อนี้ ถือว่าสิเข้าฤดูหนาวอย่างเต็มที่แล้วครับ แต่ว่าหมอกแบบนี้เราก็ต้องเปิดไฟหรี่นะครับ ไฟตัดหมอกใส่ได้เลยครับนี่ มันสิซอยได้หลาย กระจกฟ้ากระจกมัวก็ต้องเปิดนะครับ ข้างหลังเราคือทางทิศตะวันออก เฮาเดินทางไปทางทิศตะวันตกเลยครับตอนนี้ มุ่งหน้าทางทิศตะวันตกครับ ถ้าตะวันออกจะได้เห็นแสงสวยๆนะครับ ยามเช้านะครับเนาะ เอาครับ ถึงแยกบ้านโศกหินนะครับผม บรรยากาศเช้านี้ เขตอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม รัตนบุรี 31 กิโลนะครับ เส้นนี้เนาะ จากตรงนี้ไปนะครับ จากแยกโศกหินนี่ครับ ไฟในถนนสวยๆครับ บรรยากาศเช้านี้เอามาฝากกันครับ นะครับผม สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับผม ชมคลิปนิคมออนทัวร์ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ